สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่นะคะ อยากจะรู้ว่าใครนะคะ ซึ่งหญิงนะคะจะมีสอง เอ่อสองกองให้เลือกนะคะ กองแรกก็ผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เป็นเรื่องของเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่อยากจะรู้ว่าใครนั่นนี่คือกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกองที่สองนะคะ เลือกไพ่ที่เรารู้สึกว่าแบบโอ้เห็นแล้วมันใช่อ่ะ ชอบใบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ มีกองที่หนึ่งนะคะ แล้วก็กองที่สอง กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ โอเค น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่กองแรกกันเลยนะคะ ว่าเนื้อคู่ของกองนี้จะเป็นลักษณะยังไงบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ โอ้หญิงคิดว่าเขาน่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนก็ได้นะคะ และรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ บุคลิกนิ่งๆนะคะ อัศวินถือดาบ อุ๊ย แต่ว่าอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ ทหารตำรวจนะคะ หรือว่านายช่างวิศวกร แถวๆเนี้ยนะคะ แล้วก็อายุอานามอาจจะน้อยกว่า หรือเท่ากับคุณก็ได้นะ บวกลบอาจจะไม่เกินประมาณ สามถึงห้า ปีนะคะ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะ เป็นไปได้สูงมากเลยว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หนึ่งถ้วย อุ๊ย ไม่แน่นะ คุณอาจจะเคยเจอกันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาถึงคุณนี่แหละนะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นตัวแทนของเรื่องของความอบอุ่นในบ้านนะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัว รักใครรักจริงนะคะ แต่แจ็ค แจ็คดาบเนี่ยนะ ปกติอัศวินถือดาบเนี่ยก็จะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆนะคะ แต่เมื่อเขามีครอบครัวแล้วเนี่ย เขาก็น่าจะเป็นคนรักครอบครัวใช้ได้เลยนะคะ แปดถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะ อาจจะเป็นคนทางไกลอยู่คนละจังหวัดอยู่กันคนละประเทศก็ได้นะคะ คนคนนี้ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ อยู่เขาอาจจะไปทำงานแล้วก็อยู่กันคนละที่นะคะ แปดไม้เท้าคนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนฉลาดแล้วก็เป็นคนขยัน เป็นคนที่ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้นะคะ ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีเงินมีทองนะคะ ไม่ได้ลำบากเรื่องเงินเท่าไหร่นัก ถึงจะไม่ได้ร่ำรวยถึงขนาดเศรษฐีเนี่ย แต่ว่าตัวเขาเองก็ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลคุณได้ด้วย แล้วก็เป็นคนชอบดูแลครอบครัวด้วยนะคะ คนคนเนี้ย เดี๋ยวขอดูเพิ่มนะคะ ว่าใครอยากจะบอกอะไรอีกนะคะ Justice นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เป็นตุลาการ เป็นทนายอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างที่หญิงบอกนะคะ แล้วน่าจะเป็นคนการศึกษาดีค่อนข้างดีนะ เป็นเด็กถือไม้เท้าแน่นอนเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มาจากที่อื่นนะคะ ไม่ได้อยู่ภูมิลำเนาเดียวกันกับคุณแน่นอนเลย อาจจะมาจากต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรืออาจจะมาจาก เอ่อ ภูมิลำเนาอื่นน่ะนะคะ คนละพื้นที่กับเราน่ะนะคะ แฮงแมนนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังความรักมาแล้วนะคะ หรือนะคะ กองนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้นะ คนรักเก่าที่ห่างเหินห่างหายกันไปนะคะ เออหญิงลืมบอกว่าหญิงเลือกกองที่สองนะ หญิงเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่ต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ขอดูเพิ่มนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นคนขยันจริงๆนะคนนี้เป็นคนขยันทำงานแล้วก็เก่งด้วยนะคะ เป็นคนที่เก่งเป็นคนทำงานหลายอย่าง นะคะ เป็นที่พึ่งให้กับครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะคะ สองถ้วย คนนี้เป็นคนแบบ รักใครรักจริงอ่ะ เป็นคนโรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อบอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอ่ะนะคะ เป็นคนที่แบบศีลเสมอกันกับคุณอ่ะ เวลาคุณอยู่กับคนคนนี้คุณจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอ่ะนะคะ หรือเหนื่อยก็ได้ เหนื่อยช่วงที่คบกันแล้วพอสุดท้ายอ่ะ คุณก็จะสมหวังความรักกับเขา คือดีมากเลยไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะ ทีนี้หญิงขอถามไพ่เพิ่มดีกว่าว่าคุณกับเขาอ่ะ จริงๆแล้วเจอกันหรือยัง เคยเจอกันหรือยัง The Magician นะคะ ก็ไม่แน่นะ อาจจะเคยเจอกันแล้วนะ เป็นคนเจรจาเก่งเหมือนกันนะคนเนี้ย แปดถ้วยนะคะ เมื่อกี้ห้าถ้วยเนาะ ห้าถ้วยก็เป็นไพ่ห่างเหินเหมือนกัน มีนิ่งเดียวกัน ไพ่เดท หญิงว่าคุณเจอกันละ ว่าคนนี้เป็นแฟนเก่าคุณแหละ เป็นคนคุยเก่า เป็นคนที่แบบเออ อาจจะจบความสัมพันธ์ไปนะคะ หรืออาจจะเคยแบบ คบหากัน เคยคุย เคยเจอแล้วว่า หนึ่งถ้วย เด็กกว่าคุณแน่ๆเลยอ่ะ น่าจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะ หรือเป็นคนลักษณะผิวขาวๆอ่ะ High Priestess นะคะ โอเค อย่างว่าคุณเจอ คุณ คุณเคยเจอกับเขาแล้ว แล้วทุกวันนี้นะ ต่างฝ่ายเนี่ยก็ยังไม่ลืมกันนะ ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังรอวันที่จะได้รับการติดต่อจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ คุณก็อาจจะยังรอเขาอยู่ เขาก็อาจจะยังรอคุณอยู่ แล้วที่สำคัญนะ คนคนนี้ก็ไม่น่าจะลืมได้ด้วยนะคะ เพราะ energy เนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นคู่แท้เลยแหละ ไพ่สองถ้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็จริงๆเขาก็ยังรักคุณอยู่มาก แล้วคุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ สรุปแล้วเนี่ย คนคนนี้ คุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เคยเจอกันแล้วด้วย งั้นเดี๋ยวหญิงจะดูว่าระยะเวลาแค่ไหนนะที่คุณจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ เก้าดาบนะคะเฮ้ยตอนนี้ยังไม่มีใคร move on นะเขาก็ยังไม่ได้ move on นะคะ ขอในในความขอความขออภัยในความแบบไพ่เซ็กซี่นะวันนี้ใช้ไพ่รุ่นนี้นะคะ ห้าถ้วยเอ้ยห้าเหรียญนะคะ มันเหมือนกับคุณหรือเขาอาจจะยังมีเรื่องที่แบบ ยังไม่ได้เคลียร์กันหรือว่ายังงอนยังน้อยใจอะไรอยู่อะ The Fool นะคะ ต่างคนก็อาจจะยังไม่มีใครจริงจังนะช่วงเนี้ย ยังไม่มีใครจริงจังนะคะ คิงถือเหรียญ แต่เรื่องหน้าที่การงานต่างฝ่ายอาจจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีแต่ความนิ่งๆอยู่เลยอะต่างฝ่ายต่างนิ่งอะ ว้ายเดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงนะ แล้วก็เก้าไม้เก้าไม้เท้านะคะ เร็วสุดนะหญิงคิดว่าคุณน่าจะได้เจอเขานะคะ ประมาณอีกห้าเดือนนับจากนี้นะ ห้าเดือนห้าถึง ห้าถึง ห้าถึงเก้าเดือนนะเกือบปีอะช้าหน่อยนะคะ ช้ากว่าจะได้วันกลับมาบรรจบกันอีกทีหนึ่งอะ แต่มันเป็นการกลับมาแล้วแบบมันก็สามารถที่จะ เหมือนกับมีความสัมพันธ์แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปกันต่อในระยะยาวได้นะคะคนคนนี้ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะเพื่อความคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ In the near future นะคะก็แสดงว่าภายในปีนี้แหละไม่น่าจะไกลมากนะคะ อาจจะเร็วกว่าที่หญิงบอกก็ได้นะ opportunity นะคะคุณกับเขาเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะเพราะอะไรเพราะคุณกับเขาสองคนเนี่ยยังไม่ลืมกันเลยนะคะคุณยังรักกันอยู่เลยอะ่ะ ถึงมันจะเป็นความรักที่แบบเออน้อยใจนู่นนี่นั่นก็ตามนะคะ คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะกับการกลับมาของเขาเนี่ยอะไรที่เราเคยทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ยนะคะก็เก็บมันมาเป็นบทเรียนแล้วก็มาปรับใช้ในความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะคะ Playfulness กลับมารอบนี้ความความสุขอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะจะรู้สึกดีมากๆจะรู้สึกแบบว่าต่างคนต่างรอคอยอ่ะนะคะ Express your love นะคะทีเนี้ยไม่ต้องเก็บความรู้สึกแล้วนะคะเขาก็จะไม่เก็บคุณก็จะไม่เก็บนะคะต่างคนต่างแสดงออกให้ความสำคัญให้แก่กันและกันนะคะก็จะมีความสุขมาก Reconciliation นะคะเนี่ย someone from your past is returning to your life นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาแน่ๆนะคะคนเก่าคนนี้แล้วไพ่ใบนี้นะสื่อถึงจิตวิญญาณสื่อถึงแบบความรักในอดีตชาติคือทำบุญกันมาหลายชาติหลายภพไม่สามารถที่จะเลิกกันขาดได้อะไรทำนองนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้น คนนี้คุณเคยเจอแล้วนะคะ เลิกกันกับคุณไปแล้ว และยังรอคอยกันและกันอยู่นะคะ โอเค ไปดูกันว่าคุณหรือเขานะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไร ราศีตุลนะคะ ราศีสิงห์ค่ะ ราศีมีนนะคะ โอเค อันนี้เป็นรา ราศีตุล ราศีสิงห์ ราศีมีนนะคะ อาจจะมีราศีอื่นก็ได้นะ อาจจะมีแบบ อาจจะไม่ใช่ตรงทั้งหมดนะ นี่เป็นแรนดอมนะคะ เป็นดวงทั่วไปอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับกองแรกนะคะ ขออนุญาต move on ไปที่กองที่สองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองสองนะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ หญิงก็เลือกไพ่ใบนี้เหมือนกันมาดูกันว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาเป็นใครนะคะ เนื้อคู่อยากรู้ว่าใครนะคะ ใน พิกอากาศชุดนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะ หยิบไพ่มาก่อนนะคะ เรามาดูลักษณะของเขากันนะคะ ว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นใครนะคะ เป็นใครบ้าง เป็นใครยังไงบ้างนะคะ The Magician นะคะ เป็นหมอดู <laughs> เป็นหมอดูเหมือนหญิงนะคะ เป็นคนที่มีวาทศิลป์นะ เป็นคนเจรจาเก่งนะคะ เป็นคนที่ ไพ่ The Magician เนี่ยเขาเป็นผู้วิเศษ ก็แสดงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่งนะคะ ทำงานเก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่หัวเร็ว หัวไวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะคะ รู้แบบเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนเอาตัวรอดเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่ถ้วย เป็นคนช่างเลือกเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง ช่างเลือกสุดๆนะคะ แบบไม่ถูกใจใครง่ายๆ อาจจะถูกใจใครง่าย แต่อาจจะไม่คบหาใครง่ายๆนะคะ คือเป็นคนค่อนข้างที่จะช่างเลือก เป็นคนคนที่คิดแล้วคิดอีก คิดเยอะ เป็นคนเอาใจยากนะคะ คนคนนี้ ดีวิลนะคะ เป็นคนที่เสน่ห์แรง เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เสน่ห์แรง มีแบบมีคนชอบเยอะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มาก คบคนหลายคน ตอนที่ยังไม่มีใครจริงจังเนี่ย เขาก็จะไม่เคยว่างนะ หัวกระไดไม่เคยแห้งเลยนะ คนคนเนี้ย เออ ไม่โอเคเลยเนาะ เจ้าดาบนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ความรักของเขาก็อาจจะไม่เคย เคยไม่สมหวังมาก่อนอะ เคยมีปัญหาชีวิตคู่ เคยมีปัญหาครอบครัวมาก่อน หรืออาจจะเคยมีปัญหากับคุณมาก่อนด้วยนะคะ เป็นคนที่ ลึกๆแล้วเนี่ย เป็นคนเหงา นะคะ ลึกๆแล้วเป็นคนที่แบบขาดความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Judgment นะคะ เป็นคนที่คุณเคยเจอแล้วนี่ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณ คล้ายๆกองแรกเลยอะแต่คนเนี้ยจะเป็นคนเก่าลักษณะที่คุณน่ะ เคยเจอเขาแล้ว แล้วคุณก็เจอกันปุ๊บชอบกันปั๊บเลยนะคะ คนคนนี้หญิงว่าคุณน่าจะเคยเจอกันแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูลักษณะของเขาอีกนะคะ ว่าเขามีลักษณะยังไงอีก High Priestess นะคะ เป็นคนโปรไฟล์ดีนะ หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรอะเป็นคน เป็นคนที่บุคลิกภายนอกเนี่ย ดึงดูด มีเสน่ห์ เป็นคนรู้เยอะนะคะ และเป็นคนที่แบบเจ้าชู้ ไม่เคยแบบ ที่จะคบใครคนเดียวอะ่ะ มีรักซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ตลอดเวลานะคะ Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็เป็นคนที่จริงๆเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกนะ แต่เป็นเขาเป็นคนบุคลิกมีเสน่ห์แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ ส่วนใหญ่อะจะมีคนเข้าหาเขามากกว่านะหญิงรู้สึกนะ เพราะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะไม่ได้หล่อหรืออาจจะไม่ได้สวยก็ได้นะ แต่เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นคนมีรสนิยมดีมากนะคะ เป็นคนเออบุคลิกค่อนข้างดี แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดีนะคะ ใช้ของแบรนด์เนมนะคะ รู้จักแบบเอ่อประประคบประหงมประคมทุกอย่างเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นคนที่ ดูดีอะดูดีมากนะคะ ห้าไม้เท้าเขาอาจจะเคยมีประเด็นกับคุณมาก่อนก็ได้นะ คนที่ทะเลาะกับคุณไปแล้วเลิกลากับคุณไปอ่ะ มันไม่ค่อยมีพลังงานใหม่ๆเลยกองเนี้ย กองแรกยังพอมีบ้างนะ กองนี้แบบไม่มีพลังงานใหม่ๆเลย หกไม้เท้านะคะ อาจอาจจะรับราชการก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะรู้จักเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คนนี้ เดี๋ยวไปดูเพิ่มดีกว่านะคะ ว่าคุณกับเขาเนี่ย เออเคยเจอกันหรือยัง ถามชัดๆไปเลย คุณกับเขาเนี่ยเคยเจอกันหรือยัง Empress นะคะ เคยเจอกันแล้ว แล้วคุณก็ชอบเขามาก เขาก็ชอบคุณมาก และรู้สึกว่า เออ จะอยู่ใน type ที่แบบ ตั้งไว้ด้วยนะ คือเขาอาจจะชอบผู้หญิง type นี้ หรือคุณคุณอาจจะชอบผู้ชาย type นี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูดี มีเสน่ห์ ดึงดึงดูดคุณมากๆเลย แล้วคุณก็อยากจะ serious relationship กับเขาด้วย หรือเขาก็คิดเหมือนกันกับคุณ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยคือมันจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่แบบเจ้าชู้คบหลายคน คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ มันก็เลยเกิดการเลิกเลิกรากันเกิดขึ้นนะคะ คิงถือไม้เท้า คนนี้น่าจะเป็นคนเก่งนะคะ ทำงานเก่งมากนะคะ อาจจะเป็นระดับหัวหน้า หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องในเรื่องของการทำงานเนี่ย อยู่ในระดับที่ดีมากแล้วนะคะ หญิงว่าคุณเคยเจอกันแล้วแหละ คุณเคยเจอกันแล้ว เจอปุ๊บรักปั๊บอย่างที่หญิงบอกเลย Queen of Cups คุณสองคนยังรักกันอยู่นะ ยังรักกันอยู่มากนะคะ เป็น มันเป็นความรัก คือเป็นความรักจริงๆอ่ะ เหมือนกับดูคนคนนี้เขาจะเป็นคนเจ้าชู้ไม่ค่อยจริงจังกับใคร ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบอยากจะ serious relationship กับใคร คือเขาอาจจะเคยเจ็บปวดมา เคยมีอดีตที่ไม่ดี แต่พอเขาเจอคุณแล้วเนี่ย หรือว่าคุณเจอเขาแล้วก็ได้นะ มันเป็นพลังงานสลับกันได้ ก็รู้สึกดี รู้สึกว่าอยากได้คนคนนี้มาอยู่ในชีวิตเหลือเกิน แต่ตอนนั้นมันอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจริงจังนะคะ ตอนนี้หญิงรู้สึกว่า เขาคิดถึงคุณอะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาอะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาเขาอยากติดต่ออยากคุยกับคุณนะ เป็นคนเก่าของคุณแน่นอนกองเนี้ย ไม่มีพลังงานใหม่ๆเลยอะ มีแต่พลังงานเก่าๆ แล้วรู้สึกว่า เร็วๆนี้จะได้รับการติดต่อจากกันและกันด้วยนะ หญิงรู้แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นสี่ถ้วยขึ้นมากับพวกเก้าดาบพวกดีวิลเขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณมาก่อนก็ได้นะ ปฏิเสธการคบหากับคุณแบบไม่อยากไปต่อคุณแล้วคุณก็เลยถอยอะไรเงี้ยนะคะ อืม งั้นหญิงจะถามไพ่ว่าแล้วคุณกับเขานะ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ สิบถ้วย <laughs> กลับมาแต่งงานกันค่ะ หรือคุณอาจจะเคยแต่งงานกันแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็น สามีเก่าของคุณก็ได้ หรือภรรยาเก่าของคุณก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่ความรักที่ค่อนข้างดีมากนะคะ คุณกับเขาน่าจะได้กลับมารักกันนะ มันมาอยู่กินกันอะนะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่เนื้อคู่เนาะ The Sun สิ่งต่างๆที่มันเคยเจ็บปวดมีปัญหากันก่อนหน้านี้คุณกับเขาเนี่ยจะ จะเหมือนกับ ปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนมันใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยน เปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่ ฟลิปมันใหม่นะคะ ให้มันมีแต่ความสุข คุณสองคนจะช่วยกันนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีคนแบบคนใดคนหนึ่งที่พยายามในความสัมพันธ์แล้วมันไม่สำเร็จนะคะ เนี่ย เจ็ดไม้เท้า คุณสองคนจะพยายามช่วยเหลือกันและกันให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเป็นไปได้ด้วยดีนะ หนึ่งถ้วยนะคะ ทีนี้ความรักความสมบูรณ์แบบอะจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ อย่างว่าคุณน่าจะย้ายไปอยู่ด้วยกันนะ หรือว่าตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ Justice นะคะ มันเป็นไพ่ที่ตัดสินใจเกิดการตัดสินใจเกิดขึ้นว่าคุณสองคนจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ มีการตกลงกันนะคะ บางคนอาจจะเลือกที่จะจดทะเบียน บางคนอาจจะเลือกที่จะไปอยู่กินกัน หรือบางคนอาจจะ เอ่อเลือกที่จะแต่งงานกันนะคะ ถ้ากลับมารอบนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะดูว่าแล้วใช้ระยะเวลานานประมาณไหนนะคะ ไพ่ Oracle จะบอกว่ายังไง เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เขามาแน่นะคะ เพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขาเป็นคู่ของคุณ In the near future อุ้ยไพ่เหมือนกองแรกเลยอ่ะ นี่สับใหม่แล้วนะให้ทาย ก็ไม่นานนี้แหละนะคะ น่าจะไม่เกินปีนี้นะที่จะได้คืนดีกัน Within the next few months นะคะ คุณน่าจะไม่กี่เดือนนี้ สองสามเดือนนี้นะคะ ที่จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือว่ามีการติดต่อกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูว่าไพ่ Oracle อีกชุดหนึ่งอยากจะบอกอะไร Forgiving and learning นะคะ ไพ่บอกให้คุณให้อภัยกันน่ะ แล้วเริ่มต้นกันใหม่ ก็ก็อย่างที่หญิงอ่านไพ่มาตั้งแต่แรกนั่นแหละนะคะ แล้วก็เราก็ใช้อดีตมาปรับปรุงปัจจุบันนะคะ trust นะคะ ความเชื่อเนาะ ความเชื่อ ความเชื่อใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นบ่อกเกิดของความ ความ คือเขาเรียกอะไรอะถ้าเราไม่เชื่อใจกันมันจะคบกันไม่ได้เนาะ คุณกับเขาเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีความเชื่อ และก็มีความเชื่อใจกันด้วยนะคะ Calling in your soulmate คุณอาจจะไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้เจอเนื้อคู่ แล้วคุณได้เขามาแล้วนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับมีวิบากกรรมเนาะจะต้องห่างกันไปก่อนอะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณหรือเขานะ สรุปแล้วคุณกับเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะ เป็นคนเก่าๆของคุณนั่นแหละ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาคืนดีกันด้วย เขาอาจจะอยู่ในลัคนาราศีเมษนะคะ ราศีหรือลัคนาเมษนะคะ ราศีกรกฎนะคะ กรกฎมีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ อยู่ในลัคนาหรือว่าราศีกลุ่มนี้นะคะ มีเมษกรกฎเมถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรักที่กำลังจะเข้ามาถึงนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ด้านล่างมาได้นะคะ หญิง จะแปะ ลิงก์ไว้ที่ description box ด้านล่างนะคะ แล้วก็กดเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ